วันนี้มาตักบาตรครับ ที่ในบ้านสันเมือง ในเขตเทศบาลคำม่วงนะครับ ตอนนี้พระก็มาแล้วครับ แต่บ่ทันเบิดครับ ยังอยู่จักองค์ล่ะ ยังอยู่หลายองค์ ตอนนี้ก็คือรอพระ พี่น้องครับ แขกก็เริ่มมาหลายแล้ว
ทางหลัง เอาบักเสียงไปนำเลยเพิ่นว่า แต่เพิ่นตั้งวงใหม่ๆ บ่ กูบ่ให้ไปเพิ่นว่า <laughs> ผมสิเป็นกำพร้าว่าซั่น แต่นี่เที่ยวสองกัน เขาพอเข้าโรงพยาบาลเพิ่นก็ไปอีก ขาหน้าเพิ่น <laughs> สั่งมาขอบักเสียงเพิ่นว่าเพิ่นว่า <laughs> บ่ เพิ่นก็บอกว่า ผมสิเป็นกำพร้าแล้วว่า ไปจับบ่ลืมเลยก็นั่งอยู่ เพราะตอนนั้นเราตั้งวงใหม่ๆ นี่
โอ้ ข่อยงึด ข่อยงึดต้นบักทุเรียนงามแหม อยู่บ้านข่อยตายหย่อเบิดแหม ต้น
บ่แล้วมันก็คนละดินเนาะ
แม่น ดินบ้านนี่มันงามเนาะ
ดินบ้านนี่ก็ดินภูอะครับ
มาเบิ่งต้นทุเรียนพี่น้อง เขาว่าอยู่ภาคเหนือเลยนี่ ได้กินเบิด เขาเจ้าได้กินแต่หลายปีแล้วครับเนี่ย ต้นนี้เห็นบ่ ยอดทั้งขึ้น อย่างงามครับ คำม่วงนะครับเนี่ย นี่ต้น นี่ ฝั่งทางพี้ก็ต้นผักหวานเนี่ย ต้นหมากไม้บ่อึดบ่อยากเนี่ย ต้นผักหวานป่าเนี่ย อันนี้เพิ่นเป็นอาวครับ เป็นฐานะในน้อง พ่อเพิ่นเป็นน้องเฒ่าแม่ครับ เกษียณครับ ทั้งผัวทั้งเมีย ห่วย ใช่ไดนี่ โอ้ เออ คืออยู่ คืออยู่ โอ้ย หลวงพ่อน้อย พระเอกแม็กครับ เกษียณแล้วครับ บับบับบับ เมียเป็นนะครับ พยาบาลอยู่ที่อำเภอคำม่วงนะครับ เกษียณ 30 กันยาครับ จัดเลี้ยงเกษียณ เดี๋ยวพาไปเยี่ยมทางพี้ครับ หลายเลย เพิ่นมารอใส่บาตรครับ พาพี่น้องมาเบิ่งทางพี้ อันนี้หลานสาวครับ เป็นครู จับใส่กัน <coughs> บ้านเพิ่นเฮ็ดดีดี บ้านศรีเครือดง <coughs> ธรรมดานะครับ ผมก็ศรีเครือดงคือกัน เพราะว่าเฒ่าแม่นี่เป็นนามสกุลศรีเครือดง อันนี้น้องชายเพิ่นครับ เพิ่นเป็น ผอ. จีระนะครับ ศรีเครือดง พ่อของผู้เกษียณนี่แหละครับ เป็นน้องเฒ่าแม่ ก็เลยเนี่ย เป็นบ้านศรีเครือดง อันนี้เพิ่นก็สิเตรียมถ้วยตั๊ว ไว้เศษถ้วยติ เอาไว้ถ่าตักแนวกินบ่ เอาไว้ถ่าตักแนวกินให้พี่น้องบ่ ถ้วยอย่างงามเลยครับ อันนี้เป็นบ้านทรงไทยครับ บ้านเพิ่นวางแปลนไว้ดีที่ได้ครับ เป็นบ้านทรงไทยอย่างดีเลย เป็นตาอยู่คือหยัง เฮ็ดดีดี บ่หลายล้านอยู่เด้ ฟังว่า พาพี่น้องมาทางครัวบัดนี้ อันนี้ก็สิเตรียมอาหารไว้ให้พระครับ เฮ็ดเป็นพาไว้ เอาไปประเคนเพิ่น บางที
หลานสาวเฮียแต่เมื่อคืน
เอามันไปใส่
ผู้ใดลาบหมูอ่ะนี่ ตาน้อยเจ้าบ่ต้องเลย ก้อย ก้อยแล้ว เพิ่นแห้งหลาย เจ้าไปซิมเบิ่ง
ซิมเบิ่งหยังเอา
อะไรครับ
ซิมเบิ่งหยัง
ก้อย
มาอยู่ไส อยู่ไส
อยู่พุ่นแล้ว
แล้วหรอบ่
แล้วแล้วครับ
ก้อย ก้อย ก้อยแซ่บเด้อ
ครับ มันก้อยแล้วบ่ ก้อยแล้วบ่แล้วบ่ บ่ อันมาเบิ่งครัว ว่าประเทศอีหยังแน่สิเด้ ป๊าด กำลังล้างหอม ล้างหอมไปใส่หยังน้อนี่เนาะ
ใส่ก้อยจ้า
ใส่ก้อยว่าซั่นว่า
ใส่รอบเลยบ่แม่ ใส่เลยบ่
เอ้ย กำลังเฮ็ด เป็นตาแซ่บแท้ อันนี้ผัดบ่ อันนี้เขาเอิ้นว่าผัดอีหยังเอื้อย ผัดถั่วงอก เอาอีหยังใส่แหน่เอื้อย
ใส่หมู ใส่ไข่ ใส่ถั่วงอก
โอ้ เฮาผัดถั่ว เฮาผัดผักก่อนบ่ จั่งเอาใส่
ใส่ผัดไข่ก่อน ก็ใส่ผัดหมูก่อนค่ะ
โอ้ โอ้ ผัดไข่ใส่ถั่วงอกก่อน บัดทีนั้นเฮาสิเอาหมูลงช่วงใดบัดนี้
เฮาเอาหมูกับไข่ผัดนำกันเลยค่ะ ผัดหมูผัดไข่มันสุกก็จะเอาถั่วงอกลง
โอ้ อันนี้ โอ้ ใส่หมูบดแม่นบ่เนี่ย ผัดใส่ไข่แล้ว โอ้ ผัดถั่วงอกใส่ไข่ใส่หมู ครับ ครับพี่น้อง อันนี้ต้มอีหยังครับนี่ เครื่องในหมูครับ
เครื่องในจะไปลาบค่ะ
ทางนี้ก็ไปอ่ะ
อันสิเฮ็ดลาบหมูบ่นี่ เฮ็ดจั่งใด โอ้ ซอยอันหนังมันมันเถาะ ต้มหนังแล้ว
เดี๋ยวดื้อ เมื่อคืนนี่จะไปหยัง จะไปตลาดนัด
พู้น สิไปตลาดนัดหยัง บ่มีตลาดนัดยามนี้นะ แม่นตั๊วเนาะ หนูชื่ออะไรอ่ะ ทำไมหนูนักเลงจังเลย หนูนี่นักเลงนะ นักเลงเหมือนยายหนูเลยนะ เหลนนั่นนี่ครับพี่น้อง บ่แม่นหลาน ทั้งหลานทั้งเหลน โหลน
เหลน
โหลน
โหลนเหลน
โหลนแหละ
โหลนแล้ว ยังบักเสี่ยวหลาน
กินอะไรลูก ฮะ หนูกินอะไร บอกคุณตาเลย
ค่ะ ทำไมไม่พูด
อีหนึ่งมันฮู้จักคักแล้ว ฮู้จักตาคักแล้ว เออ ฮู้จักปู่
เออ เพิ่นว่าบ่คือ แม่